สวัสดีค่ะ วันนี้แม่สามแสบก็มาทำแกงคั่วไก่นะคะ แกงคั่วไก่เครื่องแม่สามแสบก็จะมี ตะไคร้พริกหอมแดงนะคะ เอามาผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็มาคั่วผัดให้หอมๆนะคะ พอหอมแล้วก็เอาไก่ลงนะคะ ไก่ลงแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึง แล้วก็จะพักไว้นะคะ เคี่ยวไปจนไก่สุกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็มี มีผงปรุงรส ไปนิดนึง ผงปรุงรสแล้วก็ เกลือนะคะ เกลือนิดนึง คนเลยจ้า เสร็จ พอเราปรุงเสร็จนะคะ ฝาปิดไว้เลยนะคะ ฝาหม้อปิดนะคะ เราให้ไก่สุกก่อนแล้วค่อยเอาผักลงนะคะ ผักเราก็จะมี ดอกหอม ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ที่ขาดไม่ได้คือใบแมงลักนะคะทุกคน นี่เลยใบแมงลักจ้า เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วจ้าพี่น้อง กับข้าวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อืม เดือดคักแล้วจ้า ก็สิให้ไก่เป็นเปื่อยในจักหน่อยนะจ้า จะให้ไก่เปื่อยหน่อย นิดนึงนะคะ ไก่เราเปื่อยซะก่อนเนาะ อืมแซ่บแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวให้ไก่เปื่อยจักหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา ผักในนี่ลงไปนะคะ นี่จ้า พอน้ำมันอัน งวดเลยเนาะจ้ะ แม่สามแสบก็จะเอาผักลงเลยนะคะ ผักก็จะมีผักชีลาว ดอกหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ เดี๋ยวมันก็สลดเนาะ อืม มันก็สลดจ้า ใส่ลงไปเลย ใบแมงลักหรือผักอีตูเฮาเอาไว้ใส่ทีหลังนะจ้า ใบแมงลักหรือผักอีตู เอาไว้ใส่ทีหลัง แม่สำแสบจะบ่ใส่บักเขือบักเขือด้วยจ้าเพราะว่าแม่สำแสบบ่มักอัน บ่มักกินมะเขือที่มันเละนะแบบถ้าจะกินก็เอาเอามาอันมาโรยใส่มะเขือสดนะ เอามาวางข้างๆใส่ นะคะ เนี่ยแล้วมันก็ เหี่ยวแล้วมันก็ยุบลงไปเองจ้ะ นี่เลย อืมมันก็ยุบลงไปเอง กินอาหารบ้านๆนะคะ เครื่องปรุงแม่สำแสบก็จะมีแค่เกลือกับผงปรุงรสนะจ๊ะกับน้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาแม่สำแสบไม่ใส่เยอะมันอัน มันจะไม่กินนะแม่สำแสบก็เลยอัน บนใส่แต่ผงปรุงรสกับเกลือนะคะ ความหวานเท่ากับความหวานจากผักเนาะ ความหวานจากผักความนัวจากพวกเนื้อไก่เนาะพวกเนื้อสัตว์นะคะ นี่แล้วก็ถ่ายมันฝดได้แบบนี้พี่น้อง รอให้มันเดือดนะคะ ถ่ามันเดือดนะเราก็จะใส่ใบแมงลักนะจ้า